สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปสักการะพระพุทธชินราชค่ะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดวิหารด้านตะวันตก ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพศ 1900 ตรงกับรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทยค่ะ พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยนะคะ พร้อมกับพระพุทธชินสีห์ พระศรีศาสดา และพระเหลือค่ะ พระพุทธชินราชนะคะ ได้รับการ ยอมรับว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดองค์หนึ่งและยังเป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่นิยมจำลองกันมากค่ะในประเทศไทย นอกจากนี้นะคะยังเป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนชาวไทยศรัทธาและนิยมเดินทางมากราบไหว้องค์หนึ่งด้วยค่ะ ซึ่งบริเวณโดยรอบก็จะมีวัดนางพญานะคะ ถัดไปอีกนิดนึงเราก็จะไปไหว้สักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ